初宁，是你先招惹我的。
ใครกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อนสมาชิกจะได้รับแจกซองอั่งเปา โอ้ว้าว เปิดคลิปมาก็ตอกกันเลยนะครับผม <laughs> ช่องผมจะติดเหลืองไหมเนี่ยอ่ะโอเค เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ครับ เป็นตัวอย่างหนังสั้นนะครับ จาก short ของแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ใช้ในการขุดเงินสำหรับ truemoney Wallet นะครับผมก็มาแนะนำนะครับ เพื่อนสมาชิกที่ชอบนะดูหนังนะครับ คลิปสั้นๆ เดี๋ยวมันมีคลิปวิดีโออีกเยอะเลยใครที่อยากรู้ว่าข้างในมีวิดีโออะไรนะครับ แล้วก็ประมาณไหนเดี๋ยวผมจะมาเล่า สนับสนุนโดยบริษัท Convert ขุดเหรียญคริปโตบนมือถือ เป็นแอปพลิเคชันหาเงินขุดเหรียญ USDT และ TRX ที่ดีที่สุดทำให้คุณได้รับรายได้เสริมทุกวัน สนใจปักหมุด ไปฟัง ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่กดลิงก์นะครับ สมัครใต้คลิปวิดีโอของแล้วนะครับ ลิงก์ใต้คลิปผมทิ้งไว้ให้จะพามาสู่แอปพลิเคชันที่เป็นหนังนะครับ แล้วก็สร้างรายได้เข้า truemoney Wallet นะครับ มีชื่อว่า Fun Drama นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราก็สามารถผูกนะครับในส่วนของ Google Chrome ได้นะครับ หรือ App Store เราทำการผูกบัญชีกับ Facebook ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ทีนี้เวลาเราเข้ามานะครับ แอปนี้ทำงานอย่างไรเดี๋ยวพูดเรื่องเงินก่อนนะครับสำหรับแอปนี้ถ้าเข้ามาปุ๊บเรื่องแรกเลยนะครับนี่มากดรับซอง ซองจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ผมสามารถที่จะเช็คอินรายวันนะครับ แล้วก็กดผ่านภารกิจในแต่ละงานแต่ละชิ้นได้เลยนะครับ ก็จะมีภารกิจให้เรารับในส่วนของคะแนน คะแนนนี้จะเป็นเหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญถ้าเราสะสมแล้วนะครับ เหรียญเหล่านี้จะทำให้เรานำไปแลกเป็นเงินจริงได้นะครับ ซึ่งเงินจริงนี้ก็สามารถถอนได้ 2 รูปแบบนะครับ คือ truemoney และ PayPal นั่นเองนี่นะครับ ลักษณะการทำงานมีประมาณนี้นะ ก็นะครับสามารถที่จะแลกเป็นเงินจริงได้เข้าบัญชีนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยเพื่อนสมาชิกมาอ่านดูเอาละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปพูดถึงหนังต่อ หนังเมื่อต้นคลิปนะครับ มีคนถามมาว่ามันคือเรื่องอะไรนะครับ ผมบอกเลยนะเป็นหนังที่สนุกมากอีกหนึ่งเรื่องเลยผมได้ดูแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหนังมาใหม่ด้วยสำหรับ แอปพลิเคชันนี้นะครับ ทีนี้ในรูปแบบเนี่ยมันจะมี 2 อย่างนะครับ มันจะมีหนัง short กับหนังนิยายนะครับ ซึ่งถ้าเกิดวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องหนัง short ก่อนละกันนะครับ หนัง short เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการ spoil หนังนะครับ มันจะไม่เหมือนกับการ spoil หนังแต่มันจะเป็นในลักษณะของ หนังทั้งเรื่องนั่นแหละนะครับ แต่ตัดแบ่งมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อให้เราดู แต่ว่านะครับการดำเนินเรื่องของเขาสามารถที่จะดำเนินเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบได้เลยนะ ถามว่าสนุกไหมผมว่าสนุกเลยแหละนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะมีนิยายมีทั้งหนัง อันแน่สำหรับหลายๆคนคงคิดว่าเอ้ยแอดเมื่อต้นคลิปเนี่ยหนังเรื่องไหนนะครับอ่ะผมแนะนำเลยอันนี้เป็นหนังใหม่นะครับผมมันก็จะมีหนังใหม่หลากหลายเรื่องนะมันจะอยู่ในหมวดของ วางจำหน่ายใหม่นะครับมันก็จะมีหลายเรื่องเลยท่านลองมาดูนะครับทีนี้หนังต้นคลิปเนี่ยที่ผมดูเนี่ยนะครับเป็นเรื่องนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเปิดวิดีโอมานี่ก็ เริ่มต่อกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากดูนะครับแต่ว่าถามว่ามันแนว18บวกไหมมันไม่18บวกนะครับมันไม่โจ๋งครึ่มมันไม่ มันไม่เห็นภาพจนแบบว่าทุเรศเกินไปนะครับ แนวหนังจะเป็นแนวแบบรักโรแมนติกนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวแบบประมาณว่า สนุกตื่นเต้นนะครับ ระทึก ผมว่าเรื่องนี้นะครับ คุณเหลยเนี่ย ในวันที่เธอไม่ต้องการคุณอีกเนี่ย อันนี้ผมว่าสนุกนะครับ ยังไงก็ลองมาเปิดดูแล้วกันนะครับ ลองมาเปิดดู เพราะว่ามีหลาย ๆ เรื่องเนี่ยผมว่าน่าสนใจน่าสนุก เดี๋ยวไว้เรามาคุยกันในโอกาสหน้านะครับ แต่ว่าวันนี้ผมดูเรื่องนี้นะครับอ่ะเนี่ย หน้าจอท่านดูเอาไว้ก็ได้นะครับเผื่อใครสนใจอยากจะลองเข้ามากดดูตามนะครับ ก็กดเข้ามาดูได้เลยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมเข้ามารับ truemoney Wallet ด้วยนะครับ ในกลุ่มมีแจก Wallet ทุกวันนะครับ ในส่วนของ Shopee Pay และ True Money Wallet เดี๋ยวไปชมท้ายคลิปกันต่อเลยครับ สำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ทุกวันนะครับ สามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับ พิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับ กดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงิน และรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ กดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ แอดเก็บทูนะครับ มี 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นแอดเก็บทรูนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งแอด KabTang นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับ แล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป ใน EP นี้นะครับ จะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ